สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รินนาเวลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการบันทึกการเดินทาง ไปดูตัวน้องเอวานะคะ เอวานี้เป็นเจ้าสาวของอาดัมนะคะพี่น้อง ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่า จุดที่เราจะไปนี่ก็คือสามเหลี่ยมทองคำระหว่างประเทศลักเซมเบิร์กเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ น้องเอวานี่เป็นหมา สายพันธุ์เดียวกันกับน้องอดัมนะคะ คือ Rhodesian Ridgeback เนาะ เป็นหลังอานเทศนะคะ หลังอานแอฟริกาค่ะพี่น้อง สายพันธุ์ล่าสิงโตนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องชื่ออดัมต้องชื่อเอวา ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ ที่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่า มันเป็นหมาคู่แรกของเราเนาะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่ายังไงเนาะ ก็เลยให้เขาชื่ออดัม กับเอวานะคะ พี่น้อง ตอนนี้คือ อยากจะเล่าให้ฟังว่าการค้นพบน้องเอวานี่ก็โดยบังเอิญนะคะ ว่า เราก็ไปดูที่เว็บไซต์นะคะ เพราะว่า เรา ได้ติดต่อกับ สายพันธุ์สายผู้เลี้ยงแล้วเนาะ ผู้เลี้ยงแล้ว ในกลุ่มของสมาคมผู้เลี้ยง ของเยอรมัน แล้วเราก็ผิดหวังนะคะ เราก็มาหาในเว็บไซต์ ที่เขาเพาะพันธุ์ขายนะคะ แต่ซึ่ง อย่างที่บอกนะคะ เพาะพันธุ์ขาย ที่เราได้นี่ เพราะว่ามันเหลือจากคนอื่นนะคะ พี่น้อง มันเหลือจากคนอื่นนะคะ ส่วนมากเขาจะมีการจองตัวตั้งแต่ยังไม่คลอดยังไม่เกิดนะคะ จะมีการไป พูดคุยกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ แล้วก็ทำการจองตัวนะคะ พี่น้อง พอจองมีการจองได้4-5 คนนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมที่จะ ทำการขยายพันธุ์นะคะ ถึงเวลาเขาก็จะแจ้ง เขาก็จะแจ้งลูกค้านะคะ ว่าคุณลูกค้าคะ ตอนนี้เรา ได้ทำการผสมพันธุ์แล้วนะ แต่งงานแล้วนะ น้องตั้งท้องแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ ความโชคดีของเราก็คือ คนจองน้อยกว่าน้องหมานะคะ เรานี่ก็คือ ไปเอาเศษของเขานะคะ พี่น้อง <laughs> ถ้าเราได้จองก็คือเขาแจ้งเรามาเราก็ได้ไปเลือกตัวก่อนใช่ไหมคะ เราก็ถือว่าโชคดีเนาะได้เห็นก่อนได้เลือกก่อนประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้เราไปรับ ที่เหลือของเขานะคะ เขามีให้เลือกเท่าไหร่เราก็เลือกนะคะ เราก็ต้องเอา นะคะพี่น้อง สำหรับครอบครัวของน้องเอวานะคะ คุณพ่ออูโก้นี่มาจาก อูโก้นี่เป็นหมาฝรั่งเศสนะคะ มาจากฝรั่งเศสนะคะ คุณพ่อนี่เป็น หมาจากสายพันธุ์จากฝรั่งเศสนะคะ ส่วนคุณแม่ชื่อล็อกซี่นะคะ แม่ของน้องเอวาชื่อล็อกซี่เนาะ ก็ มาจากประเทศโปแลนด์นะคะ ซึ่งก็มากับ เจ้าของนะคะ ซึ่งเจ้าของเป็นคุณพ่อนะคะ <laughs> เป็นผู้ชายนะคะ มาจากโปแลนด์ แต่ผู้หญิงเจ้าของก็ มาจากฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็น แม่น้องล็อกซี่นะคะ ก็เล่าให้ฟังเนาะ ด้วยความที่เจ้าของ เขาก็ ประสบการณ์ก็ใหม่ๆเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะมีลูกได้เยอะขนาดนี้เนาะ คือ บอกตรงๆนะคะ เจ้าของเขาบอกว่า แม่น้องเอวาเนี่ย มีพี่น้องด้วยกัน7ตัว น้อง อูโก้นะคะพ่อน้องเอวาก็มีพี่น้องด้วยกัน7ตัว ประมาณนี้นะคะ เขาก็คิดว่าไม่น่าจะ เกิน 5-6 ตัวเนาะท้องแม่ น้องเอวา ปรากฏว่าพี่น้องคะ เอ้ย 7 หรือ 11 ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่า ก็ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะเขาคิดว่าไม่น่าจะเกิน 7-8 ตัวเนาะ แล้ว ผลปรากฏออกมานะคะ แม่น้องเอวาคลอดน้องออกมา14ตัวค่ะพี่น้อง ก็คือ บังเอิญว่าเหลือเฟือเลยนะคะ เราก็มีโอกาสได้เลือกนะคะเราก็บอกว่าเราอยากได้ตัวเมียเขาบอกเหลือนะคะเหลือ2ตัว <laughs> ดีใจมากค่ะรีบไปค่ะบึ่งไปค่ะพี่น้อง ระยะทางก็200กว่ากิโลเมตรเนาะเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งตามเวลาของ GPS ถ้าไม่มีการหลงทางนะคะเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คือเป็นเวลาที่กำลังดีสำหรับน้องอายุ 2 เดือนนะคะ ที่เราจะไปรับเนาะ น้องเอวานี่เรามีนัดรับกันวันที่ 17 นะคะ พี่น้อง และจะเปิดตัวให้ชมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีภาพวับๆแวมๆเนาะของน้องเนาะให้ดูนะคะไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ขออภัยนะคะ ใช้คำผิดนะคะ <laughs> อาจจะมีเล็กๆน้อยๆให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศตามข้างทางไปก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับหนทางที่เราใช้นะคะ เราใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลขB10 นะคะ จากลันเดาไปทางเพียมาเซนนะคะ แล้วก็ไปที่ทางหลวง A8 นะคะ แล้วก็ทางหลวง A60 65 อะไรของเขาไม่รู้นะคะ เยอะมาก เปลี่ยนทางหลวงบ่อยมากนะคะ มันเป็นเส้นทางระหว่างประเทศเนาะ แล้วเราก็เดินทางกันอย่างทุลักทุเลเมื่อมีการก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีการปิดถนน A8 นะคะ แล้วก็เสียเวลาไปเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะคะ ก็ได้ไปจอดปรึกษาหารือกัน <laughs> ต้องคุยกับสิรินานมากเลยค่ะ สิรินี่แบบว่ามึนตึ๊บเลยนะคะ เกือบจะเคลี้ยงสิริทิ้งนะคะ <laughs> เกือบตกงานนะคะ คุณนางสาวสิรินะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ก็สำหรับ
Jetzt ist der
การเดินทางในครั้งนี้ก็ถือว่า
Zeit zu futtern.
ไปพบตัวน้องได้
Du hast ein Mahlzeit verpasst, mein Schatzlein.
ช้านิด นึงแต่ก็เห็นหน้าเห็นตานะคะพี่น้อง
Die Eva.
ก็มีนัดรับนะคะ อันนี้ก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยู่บนที่สูงมองเห็นไกลนะคะ วิวทิวทัศน์รอบข้างนี่สวยงามไปหมดเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเราเดินทางไปต่างประเทศ <laughs> เหมือนไปพักร้อนค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะ สวยแบบบรรยายไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่มีเวลาได้เก็บภาพอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าในวันที่เราเดินทางเรามีนัดอยู่2จุดนะคะ ก็คือมารับน้องอดัมด้วยนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปที่บันทึกไว้นะคะ แล้วก็มาเล่าให้กันฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรมากมายแค่เล่าให้ฟังเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ